มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา มาที่กองบิน46มาที่กองบิน46พิษณุโลกของเรานั้นหนาวลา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  สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของรายการเมืองไทยดีดีที่นี่ที่เดียวทาง NBT นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพิษณุโลกครับมาที่ค่ายทหารอากาศกองบิน 46 แน่นอนครับแหมภารกิจของทหารอากาศก็คงจะทราบกันอยู่นะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะช่วงแล้งๆแบบนี้ทำฝนเทียมครับแน่นอนที่สุดครับพาคุณผู้ชมมาที่นี่ณศูนย์กิจกรรมและนันทนาการของกองบิน 46 มีทั้งค่ายลูกเสืออากาศสถานีทดสอบกำลังใจสุดยอดจริงๆแต่ใครจะรู้มั้งครับว่าที่นี่มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับโดยท่านผู้การหัวใจเกษตรนาวากาศเอกถากูลนาครทัพเพราะฉะนั้นเมื่อรายการของเรารู้แล้วของดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่กองบิน 46 ครับใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเวยลูกเขยกองยาวจะละลา หุย โฮ สวัสดีครับผู้การครับ
สวัสดีครับจักรีครับผม
โอ้โห แม่วันนี้แต่งตัวเป็นกำนันเลยฮะเนี่ย
วันนี้ตั้งใจเลย
นี่
เตรียมตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วก็จะไปกำนัน
ครับ ต้องขออนุญาตแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักก่อนนะครับนี่ก็คือนาวาอากาศเอกถากูลนาครทัพครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้บังคับการกองบิน 46 หรือที่รู้จักกันผู้การปู
ครับผม
ช่วงนี้มีฉายาใหม่แล้วผู้การหัวใจเกษตร
เป็น อ๋อครับ
นะครับผมวันนี้ทางรายการเมืองไทยดีๆ NBT ของเราเนี่ยได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนแล้วก็นำเรื่องราวดีๆบอกผ่านไปถึงคุณผู้ชม นะครับที่นี่คือศูนย์กิจกรรมนันทนาการ
ใช่ครับ
ของกองบิน 46 มาดูในส่วนของตรงนี้กันก่อนว่าประกอบด้วยอะไรยังไงกันบ้างครับผู้การครับ
ใช่ครับ นะครับได้ครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีบ้านต้นไม้นะครับในส่วนที่กำลังก่อสร้าง
ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของอุทยานฝนหลวงเทิดพระเกียรตินะครับก็เอาเครื่องบินเก่าที่ปลดประจำการแล้วเนี่ย
ครับ
มา ปรับปรุงใหม่นะครับจะเป็น
ครับ
simulator เวลาเด็กๆนักเรียนนักศึกษามาดูงานขึ้นไปบนเครื่องจะได้บรรยากาศของการทำฝนเลยนะครับว่าเวลานักบินบินผ่านเข้าเมฆเข้าหมอกนี้มันอากาศมันบั๊มยังไงมันสะเทือนยังไง
ครับ
นะครับเช่นนี้เป็นต้นน่าสนใจครับ
น่าสนใจแล้วแนวคิดของการสร้างศูนย์กิจกรรมและนันทนาการนี้เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
เราเริ่มต้นมาจากเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เราต้องการแก้ไขในเรื่องของปัญหาหนี้สินข้าราชการก่อน
ครับ
เราต้องการจะยกระดับคุณภาพชีวิตเขา คราวนี้เราจะทำยังไงไอ้เรื่องการกู้สหกรณ์มันก็เป็นเรื่องปลายทางถูกไหมครับ
อืมครับ
มันยังไงก็ตามมันก็ต้องใช้หนี้ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะถูกกว่า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามองซ้ายมองขวาเนี่ยเอ๊ะเรามีพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยเยอะแยะเลย
ครับ
เราทำไมไม่มาพัฒนาล่ะให้พื้นที่ตรงนี้มันเปลี่ยนจากหญ้าคารกท่วมหัวให้เป็นเงินที่ไหลสู่กระเป๋าข้าราชการและครอบครัว
โอ้โหคำพูดนี้ดีมากเปลี่ยนจากยาคาที่รกท่วมหัวเป็นเงินใส่กระเป๋าข้าราชการ
นะครับ ถูกต้องครับครับก็เริ่มต้นทำกันมานะครับ
สุดยอดจริงๆครับ
ในเบื้องต้นเนี่ย กองบิน16เองเนี่ยเราทำน้ำมันไบโอดีเซลนะครับทำจากน้ำมันพืชใช้แล้วโดยการวิ่งไปซื้อน้ำมันพืชใช้แล้วจากตามตลาดต่างๆนะครับ น้ำมันส่วนหนึ่งพอเรามีโครงการนี้ขึ้นมา เราก็เอาน้ำมันส่วนหนึ่งเนี่ยมา เริ่มปรับปรุงพื้นที่ที่มันรกร้างว่างเปล่าเนี่ยให้เป็นพื้นที่การเกษตร
ครับ
ก็ค่อยๆเริ่มจากเล็กๆนะครับจนกระทั่ง เป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่ง
ซึ่งในส่วนที่รู้จักกันอยู่นี่ก็จะเป็นกิจกรรมและนันทนาการเอาในส่วนของตรงนี้ก่อนเห็นว่ามีสนามไดกอล์ฟ มีค่ายลูกเสือ
มีเยอะแยะเลยครับ
และที่เรายืนกันตรงนี้ก็คือ บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ครับ
นะครับผม
ในส่วนของค่ายลูกเสือ ปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับปีนี้ยอดการเข้าค่ายลูกเสือของเราก็10,000
ครับ
คน นะครับได้รับความไว้วางใจสูงสุดเลย
อืมฮะ ครับ
จากผู้ปกครองจากคุณครูจากโรงเรียนต่างๆนะครับทั่วพิษณุโลกและจังหวัดรอบข้างเลยนะครับรวมถึงเรามีครูฝึกชั้นดีนะครับมีครูฝึกลูกเสืออากาศซึ่งเป็นที่รักเป็นที่นิยมคือคุณครูจักรีส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับผม <laughs> อ่า
นะครับ ก็ในส่วน ลูกเสือมาก็จะได้ดูหลายอย่างนะครับที่นี่มีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยที่น่าสนใจมีหอโดดนะครับทดสอบกำลังใจ34
อ่า
ฟุต
ครับ
นะครับ ยังมีสิ่งที่น่าเรียนรู้อีกมากมายเลยนะครับมีกล้วยให้เรียนรู้ตั้ง400 กว่าสายพันธุ์เช่นนี้เป็นต้น
นะครับก็เรียกว่าคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานี่สามารถจะใช้บริการ
โอ้โหได้เห็นเยอะแยะเลยครับได้เห็นเยอะแยะเลยมาได้กอล์ฟก่อนนะครับ
ในส่วนของตรงนี้ได้บ้าง เห็นว่า ครับผม
หรือจะปั่นจักรยานเสือภูเขาก่อน
มีจักรยานด้วย
มีสนามเสือภูเขาที่สว้ยสนามสวยเป็นต้นๆของภาคเหนือ
โอ ครับผมนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามา แวะชมแล้วคุ้มค่า นะครับคุ้มค่า
นี่คุณผู้ชมครับแต่ทีเด็ดของรายการเมืองไทยดีๆวันนี้ไม่พาไปดูไม่ได้แล้วครับเพราะว่าฉายาผู้การหัวใจเกษตรนั้นมาได้ยังไงหาคำตอบได้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ศูนย์กิจกรรมและนันทนาการซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็แรงบันดาลใจของท่านผู้การไปชมกันเลยครับ ท้องนภาฟ้ากว้างทางชีวิต ลูกนอนมีภาระมันนั้นผ่องใส คือปกป้องคุ้มครองอธิปไตยน่านฟ้าไทยจะไม่ให้ใครย่ำยี สุดยอดจริงๆนะครับแดนนภาคงจะมีความหมายกับทหารอากาศทุกคนใช่ไหมครับผู้การ
ถูกต้องครับ
น่านฟ้าไทยจะไม่ให้ใครย่ำยีเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้
แน่นอนที่สุดนะครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับไฮไลท์นะครับคือในเรื่องของเกษตรนะครับเราจะมาหาคำตอบว่าที่เขาบอกว่า ท่านผู้การหัวใจเกษตรเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้บนพื้นที่เท่าไรแล้วก็มีแนวคิดมายังไงถึงได้เอาเรื่องของเกษตรมาไว้ในกองบิน 46 ครับ
แนวความคิดเรื่องการเกษตรนะครับ ก็เป็นเรื่องของเรามีที่ดินมากมายเลยนะครับแต่ข้าราชการเราเนี่ยยังเป็นหนี้เป็นสินพอถึงเวลาโรงเรียนจะเปิดเทอมที่ต้องวิ่งไปจำนำของกู้ยืมอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็เลยพลิก ผืนดินซะ นะครับผืนดินที่มันรกร้างว่างเปล่ามีหญ้าคารกท่วมหัวสมัยก่อนเส้นนี้คุณจักรีเดินไม่ได้
ครับ
ต้องกลัวงูแน่นอน
โอ้โห
นะครับต้องนึกถึงอนาคอนด้าเลยรกขนาดนั้นนะครับ
ครับครับ
ก็ค่อยๆทำค่อยๆปรับปรุงกันมานะครับจนปัจจุบันก็อยู่ในสภาพที่เห็นนะครับมีแปลงผักนะครับมีทั้งมะระมีต้นหอมมีแปลงพริกนะครับ
อืม
มีปลูกผักกาดหัว ซึ่งก็ขุดขายกันไปแล้วบ้างอะไรบ้างนะครับก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
มีกล้วยนะครับซึ่งค่อยๆเก็บมาตั้งแต่10สายพันธุ์20สายพันธุ์จนปัจจุบันนี้กลายเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งของกองบิน16 นะครับก็มี400กว่าสายพันธุ์เกือบ500สายพันธุ์แล้ว
ครับ เฉพาะกล้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับรับรองว่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็จะได้เห็นที่นี่นะครับ
อืม
อย่างเช่นกล้วยนาคที่ออกลูกมาเป็นสีทองแดงเลย
ครับ
นะครับมีรสชาติหอมหวานอร่อยอย่างเงี้ยเป็นต้น
นะครับและในระหว่างที่รายการของเรามา บันทึกเทปนี่นะครับมีผักชนิดหนึ่งที่กำลังลงแปลงเลยครับมะละครับผู้การครับมีแนวคิดมายังไงถึงเอามะละเข้ามาปลูกตรงนี้
คือมะระเนี่ย ปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ย ตอบแทนเราไวนึกออกไหมครับพอลงทุนไปปั๊บแป๊บเดียวก็เราก็จะได้ทุนคืนแล้ว
เขาบอกว่ามะระเนี่ยเป็นผักสำหรับผู้สูงอายุเพราะเขาบอกว่าผู้สูงอายุที่ชอบกินของขม
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพนะครับแล้วข้อพิเศษที่นี่อันหนึ่งก็คือเราเป็นอินทรีย์นะครับเรามีโรงงานปุ๋ยซึ่งผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของเราเอง
เพื่อสุขภาพ ครับ
นะครับเรามีน้ำหมักชีวภาพซึ่งทำเองอีกเหมือนกันมีสารไล่แมลงสูตรของปราชญ์ชาวบ้าน เนี่ยครับปราชญ์บึงพระนี่แหละแถวๆนี้นะฮะก็มาผสมผสานกัน
ครับ
นะครับจนกระทั่งเกิดแปลงผักเหล่านี้ขึ้น
นี่ย้อนไปที่มะระสักนิดนึงพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พิเศษยังไงครับ
ก็เป็นพันธุ์ ตลาดทั่วๆไปนะครับก็คือเราเน้นว่าต้องเป็นที่ต้องการของตลาดคือปลูกแล้วเนี่ยต้องขายได้นะครับข้าราชการที่ดูแลเขาก็มีรายได้จากการตัดมะระ
ครับ ครับ
ครับ2 วันครั้ง3 วันครั้งอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าการที่จะเอาพืชผักสักอย่างหนึ่งมาลงเนี่ยเราต้องไปสำรวจตลาดก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ว่าตลาดต้องการอะไร
ถูกต้องเขาต้องไปคุยกับผู้รับซื้อก่อนนะครับคือในส่วนของผักอะไรก็ตามเนี่ยผมบอกว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของข้าราชการที่มาทำกินกัน
ครับ
นะครับเขาถนัดอันไหนแล้วตรงไหนเขาคิดว่าเขามี connection มีช่องทางการติดต่อทำเลยขอให้คุณทำแล้วขายได้มีรายได้เข้าไปเลี้ยงครอบครัวไปดูแล ครอบครัวให้ดีพอแล้วนะครับเราดีใจแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผม จากมะระแล้วไป ผักอีกชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าหลายครอบครัวเนี่ยต้องรับประทานกันโดยเฉพาะเป็นส่วนประกอบของการทำน้ำพริก หอมครับผู้การครับมายังไงครับเนี่ย
เรามีต้นหอมเป็นหอมแบ่งนะครับ
ครับ
เราก็คิดว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในขณะนี้เนี่ยทุกที่แล้งจัดหมดเลย นะครับทำให้ผักในราคาในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงโดยเฉพาะต้นหอมก็ราคาสูง
ครับ
เผอิญกองบิน46เนี่ยเรามีสถานีสูบน้ำใต้ดินด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
เป็นยังไงครับ
สูบน้ำใต้ดินด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับในแปลงเกษตรต่างๆที่เห็นน้ำหมุนเวียนอยู่เนี่ยระบบน้ำเนี่ยคือมาจากแผงโซลาร์เซลล์ นะครับแผงโซลาร์เซลล์ นะครับแล้วน้ำก็มีทั้งน้ำบนดินน้ำที่คุณจะเคยเห็นเนี่ยนะครับซึ่งรับน้ำเสียเข้ามาบำบัดจากในเมืองเนี่ยนะครับ ก็ ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสูบขึ้นมาแล้วก็เป็น ต้นทุนเรื่องน้ำให้กับของเราเพราะฉะนั้นน้ำเราไม่ขาดนะครับเพราะน้ำบาดาลที่นี่ เราได้วันหนึ่ง 60,000 ลิตรต่อวัน
โอ้โห
นะครับ 60,000 ลิตรต่อวัน
ครับ
นะครับแล้วก็ มีไฟฟ้าใช้ฟรีไปอีก 25-30 ปี นะครับสบายมากเลยเพราะฉะนั้นน้ำเราขาด เมื่อน้ำไม่ขาดเนี่ยก็มาคิดที่ว่าเราจะทำอะไรดีที่ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมันสูง
ครับ
นะครับก็ได้มอบหมายให้ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ดูแลกันไปนะครับก็ปลูกต้นหอมขึ้นมาถึงได้งอกงามขนาดนี้ครับ
ถ้าวัดอัตราส่วนต่อกำลังพลแล้วก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการของกองบิน 46 ที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้นะฮะ มีมากกว่าครึ่งไหมครับ
มีมากกว่าครึ่งไหมนะครับ ผมว่าเกินครึ่งนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีแปลงตรงนี้นะครับแต่หลังบ้านเนี่ย จะมีพืชผักสวนครัวจะมีปลูกมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในชุมชนกองบิน16ก็คือ ทุนทางสังคมมันสูงขึ้น
เป็นยังไงครับ
มันเกิดการยึดเหนี่ยวความรักสมัครสมานความสามัคคี ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวอย่างนี้จริงๆนะครับคุณจักรี
อืม นะครับ
นะครับมันก็เป็นสังคมที่มันอบอุ่น นะครับเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพมีปัญหามาร่วมกันแก้ไขทิศทางเราจะไปทางไหนเรามาคิดร่วมกันเราจะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็เป็นชุมชน ซึ่งเป็นชุมชน เราไม่เคยใช้คำสั่งที่นี่นะครับ
มาจากความสมัครใจ
แทบจะไม่เคยใช้คำสั่งมาจากความสมัครใจ
อืม
ก็ขยันชี้แจงค่อยๆพูดจากันให้เห็นข้อดีนะครับมาพลิกมาฟื้นกันตรงนี้ไหมอะไรไหมต่อไปเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเรามีทั้งนามีทั้งผักผลไม้ไม้ตัดดอกนะครับมีปศุสัตว์มีสมุนไพรอีกเยอะแยะเลยเพราะนั้นก็มีความพร้อมวันหนึ่งที่มีคนเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
รายได้เนี่ยมันก็เกิดกับข้าราชการและครอบครัว
อื
นะครับ
มนะครับ
แก่คนก็เตรียมตัวกันไว้
นี่ถ้าจะมองภาพรวมจริงๆแล้วถ้าใครที่เข้ามาตรงนี้แล้วยังไม่ทราบข้อมูลในตรงนู้นตรงนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆคือพอเข้ามาเนี่ยเราจะพบเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรอยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันก็คือในเรื่องของพืชไม่ว่าจะพืชยืนต้นพืชล้มลุกต่างๆนะครับแล้วก็มีโรงงานผลิตปุ๋ยเองด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของไบโอดีเซลในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่สามารถจะสูบน้ำขึ้นมาใช้และอีกจุดหนึ่งพลาดไม่ได้เลยตรงนี้ งานปศุสัตว์
ปศุสัตว์ครับแน่นอนครับ
แต่เดี๋ยวเป็นยังไงจะต้องให้ท่านผู้การเนี่ยพาไปดูสัตว์กันบ้างแล้วครับผมจะได้กลับไปหาเพื่อนผมว่าคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ขอมอบเพลงนี้ให้กับผู้การนะครับแล้วก็บรรเลงโดยน้องๆหมวดดุริยางค์ใช่ไหมดอยดอยนะครับสนุกสนานมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปใช้ที่บ้านด้วยได้ไหมครับ
ยินดีครับได้เลยครับ
นกคู่กับท้องฟ้าหอยปูปลาคู่ท้องทะเลแม่น้ำคู่จระเข้ แม่น้ำคู่จระเข้ผู้การปูวะเวจะคู่กับใคร มาถึงอีกจุดหนึ่งที่ผมได้พูดไว้นะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปศุสัตว์ใช่ไหมผู้การครับจากพืชผักแล้วมาสู่ปศุสัตว์ที่ข้างหลังเราแหมช้างตัวเบ้อเริ่มเลยนะเนี่ย <laughs> แพะกับแกะ ตรงนี้ไปได้แนวคิดมายังไงครับถึงได้มาเลือกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนี่ยครับผู้การ
แนวคิดง่ายมากเลย
ฮะ
<laughs> ตรงนี้หญ้ามันรก
อ๋อเอ้า ถ้าหญ้ารกต้องไปเอาเครื่องตัดหญ้าสิครับ ทำไมฮะ
เราใช้เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติดีกว่าอย่าลืมว่าตรงนี้เราก็มี
อ๋อ
พืชผักผลไม้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ อดีตเราเคยปลูกดาวเรือง ขนาดแนวกำแพงนี้ไปเต็มหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการปุ๋ยต้องการดิน
อื มครับ ครับ
แล้วเราก็เลยใช้เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติเนี่ยครับแพะแกะ
อืม แสดงว่าแพะกับแกะเนี่ยกินหญ้าเป็นอาหาร
โอ้โหเก่งมาก
อืมแล้วอย่าบอกนะครับว่าผลงานเตียนๆนี่ก็คือน้องแพะน้องแกะทั้งนั้นเลย
นะฮะ น้องแพะน้องแกะครับน้องแพะน้องแกะ
อ๋อ เลี้ยงไว้เท่าที่เห็นนี่แหละฮะ
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคือเลี้ยงไว้ตัดหญ้า
เรียกว่ากินหญ้าเลยโดยเฉพาะใช่ครับ
วัตถุประสงค์ อ๋อ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมอยากจะบอกว่า
ครับ
พอเป็น AEC แล้วเนี่ย
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมุสลิมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
วัวมันจะโตทันไหมออกลูกปีละข้อกว่าจะได้กิน
อ่า
เนื้อกันอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกนี้ลูกปีละ3ข้อ
ครับ น่าสงสารน้องแพะน้องแกะจะต้องเป็น
นะครับ
อาหารหมดเลย
ก็เป็นไปตามวิถี นะครับก็สำหรับ
อ๋อ
AEC ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเป็นมุสลิมเยอะๆเนี่ย
ครับ
ทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไน
อืม
หรือว่าฟิลิปปินส์ส่วนหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะมา เป็นวัตถุดิบสำหรับป้อนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้
โดยวิถีของน้องแพะน้องแกะเนี่ยกับอากาศร้อนๆโดยเฉพาะที่โลกบ้านเราอย่างเงี้ยนะฮะมันทนกับสภาพแวดล้อมได้ดี
ทนได้ครับทนได้สบายมากครับทนได้
อืม
เขาไม่ได้อยู่กลางแดดตลอด
ครับ
นะฮะ เขาก็เลือกที่จะอยู่ในร่ม
อืม
เราประกอบกับเรามีต้นไม้ใหญ่มากมายเลยนะฮะมีร่มจากไผ่มีอะไรให้กินเยอะแยะเลยนี่มะละกอนี่ก็ปลูกไว้เนี่ยให้แพะแกะกินนะครับชอบเลย
ครับ อ๋อ เอาปลูกมะละกอให้แพะแกะกินอีก
<laughs> ครับชอบกินเลย
โอ้
เลี้ยงจริงๆเริ่มแรกเลี้ยงอยู่11ตัว12ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณมา เพิ่มปริมาณมานี่ก็มีท้องตั้งหลายตัว
อืม
นะครับ ออกลูกแฝดก็มีอะไรก็มีจนกระทั่งเป็นฝูงเบ้อเร่อ40กว่าตัวแล้ว
ครับ แล้วเด็กเลี้ยงแกะนี่ผู้การไปมาจากไหนฮะ
เด็กเลี้ยงแกะนะครับ
ครับ
เราจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเลี้ยงธรรมชาติมากเลย
อืม
เพราะหญ้ามันเยอะ
ครับ
ก็เพียงแค่กั้นไม่ให้ข้ามไปกินพืชผลเกษตรเดี๋ยวจะไปกินต้นหอมกินผักกวางตุ้งผมหมด
อืม ครับผม
ก็มีประตูง่ายๆกั้นไว้ให้เขาอยู่เฉพาะฝั่งนี้ นะครับ
อืม แบ่งโซนกันก็คือแบ่งกันได้
แบ่งโซนใช่ครับง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆชัดเจน นอกจากน้องแพะน้องแกะเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้การบอกประเทศอินโดนีเซียอะไรเนี่ยมีไก่อินโดด้วยใช่ไหมครับ
อ้าวมีครับมีครับ
เป็นยังไงครับไก่อินโด
มีไก่ดำอินโด ฮะเป็นไก่ดำก็ไปได้พันธุ์มาก็มีคนที่เขานำเข้ามานะครับเราก็ไปขอแบ่งเข้ามา
ไปได้พันธุ์มายังไงครับ อืม
เอามาเพาะเลี้ยงต่อไปก็เพื่อการศึกษา
ครับ
นะครับเด็กๆตั้งหมื่นคนนะเราก็อยากให้เขาเห็นตื่นตาตื่นใจกับสิ่งแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
เป็นต้น
อ่ะนอกจากแพะแกะไก่แล้วมีอะไรอีกครับปศุสัตว์
ก็มีนกนะฮะมีครับมีนก
นก นกอะไรครับพันธุ์ไหน
ก็มีเลิฟเบิร์ด นะครับเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด
ก็เหมือนนกหงส์หยกนะ
คุณ อ๋อ
ฮะ
นกเลิฟเบิร์ดนี่คือนกหงส์หยก
สวยๆ ใช่ครับเหมือนคล้ายๆกันนะเลิฟเบิร์ดตัวเล็กๆสีสันสวยงาม
อ๋ออ๋อ เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
ครับเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามก็ออกลูกออกหลานเต็มเลยครับ
อืม ครับ
ก็ยังมีปลานะฮะ
ปลา
ในส่วนของปลานี้เราก็ปล่อยปลาทุกปีธรรมชาติ
มีพันธุ์ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เป็น ก็ส่วนใหญ่เราจะเป็นปลานิลปลาดุกพวกนี้ปลาตลาดครับ
อ๋อคือเลี้ยงง่ายๆนิยมกินกัน
ใช่ครับเลี้ยงง่ายๆ ใช่
อืม
เลี้ยงกบด้วย
ครับกบด้วย
กบด้วย
กบพันธุ์ไหนครับ
ก็เลี้ยงกบพันธุ์ผสมเนี่ยครับที่ทางกระทรวงเกษตรเขาสนับสนุน
อืม ครับ
ให้เลี้ยงกันก็ไปดูเห็นชาวบ้านเขาเลี้ยงกันแล้วเอ๊ะมันมีรายได้
อืม
success ดี ประสบความสำเร็จเลยล่ะ ก็ ไปขอแบ่งลูกพันธุ์เข้ามา
อืม
ไปเรียนกับเขาคนที่สนใจก็ไปเรียนเลย
ครับ
นะครับเอาหมวดแท่งสนใจใช่ไหมอยากไปเรียนเรื่องกบใช่ไหมไปเรียนเรื่องกบแล้วกลับมาก็เลี้ยงกบ
อ่า แล้วหมดแท่งเลี้ยงคนเดียวเหรอฮะ
ครับ หมวดแท่งเลี้ยงคนเดียวครับหมวดแท่งเลี้ยงคนเดียว
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของกบไปนะครับ
อ่ะจากกบแล้ว
หมวดนุก็มีปลาดุกอย่างเงี้ยมีจิ้งหรี
อ่า มีจิ้งหรีดด้วย
ดไข่ใช่ครับ
โอ้
จิ้งหรีดไข่เขาก็ได้ขายตลอด นะครับครับ
ชัดเจนชัดเจนในส่วนของสัตว์ต่างๆแล้วตรงนี้แล้วนะครับได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรผลหมากรากไม้ไปเรียบร้อยแล้วมาดูในเรื่องของสัตว์แล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องรบกวนให้ท่านผู้การเนี่ยพาผม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เดินเที่ยวชมซึ่งในเรื่องของการเที่ยวชมเนี่ยนอกเหนือจากการเดินเท้าเปล่าเนี่ยสามารถจะขี่จักรยาน
ได้ครับ
มาเที่ยวก็ได้หรือว่ามีรถบริการ
ได้ครับมีหมดครับใช่ครับ
ที่เรานั่งกันมาเมื่อสักครู่นี้อืมนะครับ
ใช่ครับ เย็นๆเนี่ยจะมีจักรยานเข้ามา
ครับ
ขี่กันเต็มไปหมดเลยทั้งเสือหมอบทั้งเสือภูเขานะครับ
อ่า ครับถ้าอย่างนั้น
ก็ถือว่าเป็นปอดแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ค่ายทหารเนี่ยจะมีอะไรอย่างนี้ด้วยโดยเฉพาะอยู่ใกล้เมืองมากที่สุดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอืม
ลงจากสนามบินมาก็เจอผมก่อนเลย
อ่านะครับผมเดี๋ยวรบกวนให้ท่านผู้การเนี่ยพาเดินชมจะไปทั้งหมด400ไร่เลยไหมครับ
ถ้าคุณจักรีไหว
<laughs> ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกันครับเชิญครับผู้การเชิญครับ ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร <laughs> โอ้โหผู้การ ตึ้งนั่นแหละนะครับก็เห็นมีต้นกงต้นกล้วยผมก็นึกถึงขันหมากเลยครับวันนี้
บรรยากาศดีใช่ไหม
บรรยากาศดีมากนี่ก็คือกล้วยกว่า400สายพันธุ์
ใช่ครับ
นะครับสุดยอดจริงๆนี่ มีบัวม่วงด้วยนะ บัวม่วงนี่ต้นกล้วยป่ะครับ กล้วยเลยฮะโอ้เจอต้นตระกูลผมแล้วครับบัวม่วงม่วงมาไงครับผู้การครับ <laughs> วันนี้ต้องบอกว่ารายการเมืองไทยดีๆคุ้มค่าจริงๆนะครับกับการที่ได้กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับที่ศูนย์กิจกรรมโดยเฉพาะที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงกองบิน 46 แห่งนี้นะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้ผู้การได้เชิญชวนคุณผู้ชมถ้าอยากจะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาดูงานว่าทำยังไงถึงจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกองบิน 46 นี่ติดต่อยังไงอะไรบ้างครับ
ยินดีครับติดต่อไม่ยากนะครับถ้าจะมาเป็นหมู่คณะนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 055 301 375 ต่อ 55233 แผนกกิจการพลเรือนนะครับ
สุดยอดจริงๆแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ
แล้วก็ขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ
ครับ เห็นเรียบร้อยครับครับจาก
โอเคครับผมนะฮะโทรมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากจะถามว่าจริงๆแล้วคำว่า
ครับครับ
ผู้การหัวใจเกษตรเนี่ยนะครับผู้การใช้หลักอะไรในการบริหารจัดการโดยเฉพาะการโน้มน้าวจิตใจผู้ใต้บังคับบัญชาให้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ครับ
เราก็ต้องขยันสื่อสารนะครับ สื่อสารว่าทิศทางของเราเนี่ยควรจะไปทางไหน พวกเราพร้อมไหมที่จะเป็นต้นแบบให้กับหน่วยทหารอื่นๆได้มาดูกันก่อนที่จะไปส่งเสริมก่อนจะไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยทำตัวพวกเราเองให้เข้มแข็งก่อน
ครับ
นะครับ ก็ชี้แจงกันใช้เวลาพูดคุยกันพอสมควรนะครับจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาร่วมเนี่ย เมื่อมาร่วมโดยที่ไม่มีคำสั่งเนี่ยทุกคนมาด้วยหัวใจ
ครับ
นะครับถ้าเราสั่งเขาทำตามที่เราสั่งผลงานก็ออกมาเท่านั้นทำเท่าที่สั่งแต่ถ้าเขาเห็นดีเห็นงามเห็นชอบกับเรานะครับผลงานจะออกมาทุ่มเทพลังกายพลังใจสติปัญญามาหมดเลยมาครบนะครับ
ครับ ครับผม
ต่างกันนะฮะ
ก็ไม่สงสัยเลยครับว่าทำไมผู้การปูถึงได้เป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาและได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้การหัวใจเกษตรนะครับดีใจแทนพี่น้องชาวไทยนะครับที่มีหน่วยงานราชการโดยเฉพาะทหารซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรั้วของชาตินะครับแต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รั้วของชาติอย่างเดียวยังมีกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเมืองไทยดีๆต้องขอขอบพระคุณท่านนาวากาศเอกฐากูลนาคอนทัพครับผู้บังคับการกองบิน 46 ที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับคุณจักรีครับ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับรายการเมืองไทยดีๆพบกันที่นี่ NBT ที่นี่ที่เดียวในครั้งต่อไปผมจักรีม่วงมาและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ ทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น มองเห็นสาวๆเดินเดี่ยวเข้าไปเกี่ยวถูกด่ากระเด็น ชี้หน้าว่าเครื่องแบบเหม็น ยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน